สวัสดีจ้า พี่น้องจ้ายายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมายำวุ้นเส้นค่ะพี่น้อง เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือมะเขือเทศลูกใหญ่ๆนะคะ เครื่องยำเฮาก็ได้นะคะยำวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นใส่กุ้งใส่หมูยอวุ้นเส้นนี่ยายบ่ทันได้ลวกเลยค่ะพี่น้องนี่ยายแช่แล้วยายแช่อยู่ในถุงนะคะ เดี๋ยวยายก็สิเอาไปลวกพี่น้องนี่ ใส่หมูยอ มีกุ้งแล้วก็มีหมูสับยายล้วนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ทุกอย่างนี่คือยายปรุงรสไว้แล้วเด้อค่ะนี่ใส่น้ำปลาเข้าไปแล้วค่ะ รสชาติก็กลมกล่อมค่ะ เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันพี่น้องยายสิลวกวุ้นเส้นแล้วจังเอามาลงคลุกกันนะคะขยับมาอีกกันนี่ค่ะพี่น้องบักนาวหน่วยใหญ่ๆค่ะพี่น้องเอ้ยน้ำหลายหลายนี่เครื่องยำของยายเครื่องปรุงน้ำยำค่ะ พี่น้องคือน้ำยำน้ำยำนี่ยายตำพริกตำกระเทียมรากผักชีใส่เรียบร้อยนะคะปรุงรสใส่น้ำปลาค่ะพี่น้อง ใส่บักนาวลงไปนะคะนี่ค่ะ ใส่หากผักชีค่ะพี่น้องเพิ่มความหอมใส่กระเทียมลงไปนะคะตำร่วมกันนะพี่น้องแล้วก็มาปรุงรสใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะนี่ค่ะ เพิ่มความหวานนะคะ นี่มามาจ้าพี่น้องจ้ายายสิพาพี่พาน้องมายำวุ้นเส้นค่ะพี่น้องก่อนอื่นยายสิไปลวกเส้นกันเด้อค่ะยายลืมลวกเส้น <laughs> เบิ่งเครื่องไปก่อนพี่น้องนะยายสิพามาเบิ่งเครื่องเครื่องก็บ่ค่อยครบหรอกนี่มีอันผักชีแล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะพี่น้องนะคะมะเขือเทศแค่นั้นแหละค่ะนะคะ นี่แหละค่ะเครื่องยำวุ้นเส้นยายเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันนะคะยายขอลวกเส้นก่อนพี่น้องลืมลวกเส้นเปล่าหลาย <laughs> เรียบร้อยค่ะพี่น้องทุกอย่างร่วมกันแล้วนะคะยำวุ้นเส้นค่ะพี่น้องใส่กุ้งใส่หมูยอโอ้ยเป็นตาแสบบ่คะพี่น้องจ๋านะคะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องรสชาตินี่แซ่บอย่าบอกใครนะคะ มามาจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ เมื่อกี้นี่ยายจับกล่องข้างหนึงแล้วมันสั่นค่ะพี่น้องยายก็เลยบ่ได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งตอนที่ยายร่วมกันนะคะ ตอนที่ยายค้นๆนะคะเข้ามาเบิ่งตอนที่สำเร็จแล้วก็ได้กันเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะคือเบื้องหลังการทำยูทูบเบอร์ยาย <laughs> มือหนึ่งจับกล่องมือหนึ่งเฮ็ดกับเขาวมันสั่นยายก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะเอาความสำเร็จนี่แหละค่ะมาฝากพี่ฝากน้องแล้วค่ะพี่น้องจ๋านะคะยำวุ้นเส้นใส่หมูยอใส่กุ้งค่ะพี่น้องนะคะ ใส่หมูสับแซ่บๆค่ะพี่น้องมาเด้อจ้าเด้อมากินยำวุ้นเส้นบ้านยายหนูจ้าพี่น้องจ๋านะคะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องยำวุ้นเส้นมาสู่พี่สู่น้องกินค่ะนะคะยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้า Channel แล้วค่ะพี่น้องจ๋านะคะเพราะว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวยายก็สิเป็น หาพี่หาน้องค่ะพี่น้องนะคะ ใจเย็นๆค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ